สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านคะ ขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านคะ ดาวพระเกตุย้ายครั้งนี้จะส่งผลดีกับตัวท่านด้านใดบ้าง มาให้โชคให้ลาภ มาเพื่อช่วยเหลือท่านหรือมาเพื่อซ้ำเติมนำปัญหามาให้กับท่านกันแน่ มารับฟังกันได้เลยนะคะ ดาวพระเกตุย้ายในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองเดือนเลยทีเดียวสำหรับการย้ายของดาวพระเกตุรอบนี้ ถ้าดีก็อุ้ยดียาว ถ้าไม่ดีก็โอ้เหนื่อยเอาเรื่องนะ สองเรื่องนี้ อ่า สองเดือนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเป็นต้นไปค่ะ ถึงคราวของท่านแล้วล่ะ อืม ทีใครทีมันถึงคราวของเราละ ลัคนากรกฎ ท่านจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ มีโชคมีลาภ ถ้ากำลังเจรจาต่อรองหรือพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆในช่วงนี้จะสำเร็จนะคะ และถ้าท่านตั้งใจว่าเอออยากจะพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญ และเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆด้วย แต่ว่ายังลังเลยังขาดความมั่นใจ ให้ท่านเข้าไปพูดคุยนะคะ สองเดือนนี้ ดาวพระเกตุจะมาส่งเสริม หากที่ผ่านมาท่านมักจะทำแต่ความดีและละเว้นความชั่ว ช่วงนี้ล่ะค่ะ มักจะได้รับแต่สิ่งดีๆ การพูดคุยจะประสบความสำเร็จ ท่านจะมีคนช่วยเหลือ มีคนช่วยชี้แนะแนวทางดีๆให้ แต่ท่านจะต้องเตรียมตัวให้ดีๆนะคะ เตรียมข้อมูลให้แน่นก่อนเข้าไปพูดคุย และทำให้เต็มที่ไปเลยค่ะ เพราะโอกาสที่ท่านจะทำสำเร็จมีสูงมาก อยากคุยเรื่องเงินเงินทองทองก็เหมาะคุยเลยค่ะ หรือท่านใดที่รอการเป็นหนี้ตั้งใจจะยื่นเอกสารขอกู้ขอยืมเงินจากสถาบันการเงินต่างๆ ท่านก็จะทำสำเร็จนะคะ เพราะว่าบางท่านจะมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นค่ะ กู้ยืมสำเร็จ ท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิต มีหนี้สินแต่จะเป็นหนี้สินที่จะส่งผลดีต่อตัวท่านในอนาคตข้างหน้านะคะ ท่านใดที่มีภาระหนี้สินต่างๆ แต่ที่ผ่านมาไม่ค่อยได้จ่ายหนี้สินนะคะ เรียกได้ว่าหนี้ไม่ลดดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้น ช่วงนี้หนี้สินบางอย่างของท่านจะลดลงนะคะ ท่านจะมีเงินไปผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ค่ะ หากค้าขายโดยเฉพาะท่านใดที่ขายของเก่าของมือสอง ท่านจะขายดี บางอย่างได้กำไรเกินเป้าหมายที่ท่านได้วางเอาไว้ด้วยนะคะ ซื้อมาขายได้ราคาแพง ซื้อมาถูกขายได้ราคาแพงกำไร เป็นกอบเป็นกำ หัวการค้าด้วย นะคะ ขายของเก่ง ท่านมักจะมีไอเดียแปลกๆที่ไม่ซ้ำใครมากระตุ้นยอดขายและท่านก็ทำได้ดีกว่าคู่แข่งด้วย เรียกได้ว่าโอ้ฉลาดด้านการพลิกแพลงนะคะ เรียก อ่า ฉลาดด้านการพลิกแพลงการขายและมักจะได้ผลมีดวงได้สิ่งของมีค่ามีราคาแพงๆสำหรับตัวท่าน บางท่านอาจจะได้ทรัพย์สินชิ้นแรกในชีวิตเลยทีเดียวนะคะ และจะมีเรื่องแปลกๆเกิดปาฏิหาริย์เมื่อใดก็ตามที่ท่านเริ่มเงินทองของท่านเริ่มที่จะล่อยหลอแล้วล่ะ ตุ้มๆต่อมๆกลัวไม่พอใช้ โอ้ เมื่อนั้นล่ะค่ะ จะมีเหตุการณ์ที่ไม่คิดไม่ฝันไม่คาดคิดเกิดขึ้นจู่ๆก็มีเหตุให้ได้เงินจู่ๆก็มีคนเข้ามาจ้างงาน หรืออยู่ๆก็ค้นพบช่องทางการหาเงินนะคะ กำลังวิกฤต แต่มักจะรอดพ้นจากวิกฤต รอดพ้นมาได้ทุกครั้ง ดวงดีนะคะ สองเดือนนี้ และโชคลาภมักจะมาจากตัวท่านเอง บางครั้งก็อาจจะมาแบบแปลกๆหน่อยนะคะ ตัวท่านขยันไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และท่านจะมีความกล้าไม่กลัวอุปสรรคและปัญหา คล้ายๆกับว่าโอ้หนักกว่านี้เจ็บกว่านี้ก็ผ่านมาละ ช่วงนี้ถึงไม่หวั่นกับคำว่ายากและเหนื่อย และท่านมักจะทำสำเร็จด้วย ช่วงนี้ท่านไม่กลัวสิ่งเหล่านี้นะคะ สำเร็จค่ะ กำลังรอคอยอะไรอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าท่านกำลังรอคอยอยู่ ท่านจะได้มานะคะ ในช่วงนี้ มีดวงได้เงินที่ท่านรอคอย มีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา ลงทุนอะไรเอาไว้ก็อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ อ่า มีผลกำไรงอกเงยแล้วล่ะ ที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่มีอำนาจมีบารมีจะช่วยเหลือ มีดวงได้สิ่งของมีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะคะ คือได้วัตถุมงคล ได้ ได้สิ่งของที่แทนใจ มีคนนำมามอบให้ และเขาเมตตานะ เขาถึงให้ ถ้าท่านกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ท่านจะค้นพบนะคะ เพราะเป็นช่วงที่ท่านเริ่มขยับปรับเปลี่ยนตัวเองด้วย อยากให้ชีวิตดีขึ้น คนในครอบครัวสุขสบายกินดี อยู่ดีกินดีมากขึ้น มีอะไรเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวและเป็นเรื่องที่ดีด้วยค่ะ ท่านจะได้สัมผัสกับคำว่าได้มาแบบฟลุกๆ ได้มาแบบงงๆ แบบปุบปับฉับพลัน จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง มีรายรับเพิ่มขึ้นจากงานที่ท่านทำอยู่ด้วย และท่านจะมีจังหวะได้ผลกำไรจากการลงทุนนะคะ แต่ว่ามีสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ นั่นก็คือระวังคนหลอกลวงนะคะ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาชักชวนท่านไปทำนี่นั่นทำนี่ด้วยการลงทุนร่วมกันนะคะ และตรงกับช่วงที่ท่านกำลังมองหาช่องทางอยู่พอดี ห้ามทำเด็ดขาด ถ้าสนใจจริงๆให้ท่านศึกษาหาความรู้ หาข้อมูล ห้ามทำหากไม่มีความรู้ไม่มีข้อมูลนะคะ เงินทองอย่าไว้ใจคนมาก อย่าโลภมาก ท่านจะได้ไม่สูญเสียทรัพย์สินเงินทองหรือว่าเสียใจในภายหลัง เพราะว่าท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกงค่ะ สองเดือนนี้จะมีคนนำข้อมูลอันเป็นเท็จมาบอกท่าน หรือบางครั้งนะคะ มีคนเข้ามาขอกู้ขอยืมท่าน มายืมแบบด่วนๆด้วยนะ ขอยืมก่อนสิ ขอกู้ก่อนสิ อ่ะ มาตอนเช้า แล้วเขารับปากว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคืนนะ หรือไม่ก็เดี๋ยวเย็นนี้คืนเลย แต่เอาเข้าจริงๆนะคะ ไม่คืน ไม่หือไม่อือด้วย เงียบไปเลย และที่สำคัญเงินที่ท่านให้เขาหยิบยืมไป เป็นเงินที่ท่าน อ่า คือพูดง่ายๆเป็นเงินที่ท่านนะคะ สำรองเอาไว้เพื่อใช้จ่ายในส่วนที่ท่านกำลังจะต้องจ่ายด้วย ฉะนั้นท่านอย่าเชื่อคนง่ายนะคะ ให้ถ้าท่านระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ท่านจะรอดพ้นไม่มีใคร อ่า หลอกลวงท่านได้แน่นอนค่ะ ขอบอกให้ท่านชื่นใจนะคะว่าดาวพระเกตุย้ายรอบนี้มาเพื่อเปิดดวงชะตาเปิดความโชคดีสำหรับท่าน จะทำอะไรให้มีสติอย่าประมาท ให้ท่านทำดีสวดมนต์ก่อนนอนบ่อยๆนะคะ ช่วยเหลือถ้ามีโอกาสได้ช่วยเหลือคนที่ลำบากจริงๆ เน้นย้ำว่าคนที่ลำบากจริงๆ และคนคนนั้นเขาเป็นคนดีนะคะ ก็ให้ทำ ให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือคนนิดนึง ดูให้ดีๆ ฟังสิ่งที่เขาพูดแล้วนำมาวิเคราะห์แยกแยะแล้วค่อยช่วยนะคะ เพราะบุญเก่าที่ท่านทำมาก่อนหน้า อ่า คือพูดได้ง่ายบุญเก่าที่ท่านทำมาก่อนหน้านั้นจะส่งเสริมบุญใหม่ก็จะช่วยผลักดันท่านจะดีขึ้น แต่ก็ยังมีเศษกรรม อ่า มาคอยขัดขวางอยู่บ้าง ฉะนั้นมีสติให้มากๆ อยากทำอะไรให้รีบทำนะคะ อย่าแค่อยากจะทำ แต่จงลงมือทำค่ะ เพราะว่าขอใช้คำว่าโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาท่านอย่างแน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเปิดรับหรือไม่กับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะคะ แต่เอาเข้าจริงๆ ท่านพร้อมที่จะเปิดใจแหละ หลายท่านนะคะ จะมีการตัดสินใจลงทุนกับช่องทางใหม่ๆด้วย ถึงได้คอยเตือน ขาดเงินก็จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินนะคะ ค่อนข้างที่จะโชคดีสำหรับสองเดือนนี้ ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ไม่ว่าท่านกำลังจะทำอะไรก็ตาม ขอให้ท่านประสบความสำเร็จ และได้รับแต่สิ่งดีๆ มีโชคมีลาภนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ